สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องแรงงานเขมรที่อยู่ในประเทศไทยกันครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าแรงงานเขมรเนี่ยในประเทศไทยก็มีทั้งถูกกฎหมายแล้วก็ไม่ถูกกฎหมาย ถูกกฎหมายก็คือเข้ามาแบบถูกต้อง ไม่ถูกกฎหมายก็ลักลอบเข้ามา แต่ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนอะไรก็ตามนะครับ คนเขมรหรือแรงงานเขมรที่อยู่ในไทยเนี่ยก็มีบางส่วนที่ทำความเดือดร้อนไปขอทานบ้าง ไปแย่งอาชีพคนไทยบ้าง หรือบางทีก็ก่อเหตุวิวาทบ้าง โดยข่าวล่าสุดเมื่อวานอย่างที่เราทราบนะครับว่ามีแรงงานเขมรของ2ตลาด ตลาดไทยกับตลาดสี่มุมเมืองเขาเตะบอลกระชับมิตรกัน อันนี้ก็ต้องบอกว่าดี เพราะว่าเขาไม่ได้มีปัญหามีประเด็นอะไรนะครับ ก็เตะกันแบบว่าสนุกสนาน แต่ว่ามีแรงขนานมีแรงงานเขมรบางคน ซึ่งเป็นคนนอกไม่ได้เกี่ยวข้องกับทั้งสองตลาดเลยนะก็เข้ามาก่อความวุ่นวาย แล้วก็มีการกราดยิงอะไรต่างๆ นานาจนสร้างความเดือดร้อน ล่าสุดก็จับตัวได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยการแข่งขันฟุตบอลของแรงงานชาวกัมพูชากว่า 200 คนโอ้โหเข้ามาเข้าร่วมกันเยอะมากๆ เป็นกลุ่มแรงงานคู่อริ เขาบอกว่าเหตุเกิดนะครับ เหตุจากเรื่องบาดหมางระหว่างกลุ่มแรงงานคู่อริจาก 2 ตลาดใหญ่ตลาดไทยกับตลาดสี่มุมเมือง เขาก็มาแข่งกระชับมิตรกัน แต่ว่าผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมอาจจะมาจากตลาดใดตลาดหนึ่งเนี่ยนะครับ มาก่อเหตุซะอย่างนั้นก็คือเป็นคนนอกที่ไม่ได้มาร่วมงานนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่ามาจากตลาดไหน โดยก็มี 3 คนร้ายสวมชุดนักบอลบุกเข้ามาในสนาม 2 คนถือปืนคนละกระบอก แล้วก็ 1 คนลั่นไกกระหน่ำยิงผู้คนแตกตื่นวิ่งหนีกันกระเจิง หลังก่อเหตุก็ควบรถจักรยานยนต์เพ่นหนี ผู้จัดการสนามยันผู้ก่อเหตุเป็นคนนอกบุกเข้ามายิง ไม่เกี่ยวข้องกับการแข่งบอลแต่ว่าเป็นคนตลาดไหนอันนี้ก็ต้องไปสืบกันอีกทีหนึ่งนะครับ โดยเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนายอัพอารีนาสปอร์ตคอมเพล็กซ์ตำบลลำสามแก้วอำเภอลำลูกกา ก็ผู้พอตำรวจได้รับเรื่องนะครับ ก็นำกำลังฝ่ายสืบสวนสายตรวจและอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ เป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มมีหลายสนามติดกัน ตรงข้ามเป็นโต๊ะเก้าอี้พื้นที่พักผ่อนท่ามกลางความตื่นตระหนกของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กว่า 200 คน บริเวณทางเข้าสนามบอลพบปลอกกระสุนปืนอยู่ด้วยนะครับ ตกอยู่ 5 ปลอก แล้วก็กระสุนปืน 1 นัด ตำรวจเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน พบรอยกระสุนที่หลังคาและคานเหล็กของสนามบอลยังโชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด จากการสืบสวนก็พบว่าวันนี้แรงงานชาวกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี นัดรวมตัวจัดกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลทั้งฟุตบอลชายและก็หญิงมีผู้เข้าร่วมกว่า 200 คน โอ้โห คือการที่แรงงานมาจัด มารวมตัวกันแล้วจัดงานได้ขนาดนี้นะครับจัดทั้งฟุตบอลชายแล้วก็ฟุตบอลหญิงนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน แน่นอนว่าพอมีการจัดอะไรแบบนี้หลายคนก็คงเสียว่าจะเกิดเหตุ ถึงแม้ว่ามันจะมาจากคนนอกหรือไม่ใช่คนนอกก็ตามนะครับ แต่ว่าเหตุก็เนื่องมาจากว่ากลุ่มแรงงานเขมรนี่แหละที่มารวมตัวกัน แล้วก็มีข้อขัดแย้ง มีประเด็นกันอะไรต่างๆ นานา แล้วก็มาก่อเหตุในสนามฟุตบอลนี้ ซึ่งถือว่าแย่มากๆเลยทีเดียว จากข่าวเขาก็บอกว่าระหว่างนั้นก็มีคนร้ายเป็นชาย3คนสวมชุดนักฟุตบอลทีมหนึ่งที่เข้าร่วมแข่งขันในวันนี้ ในวันนั้นนะครับที่แข่งขันในจำนวนนี้มี2คนถือปืนคนละกระบอกวิ่งเข้ามาบริเวณโต๊ะรับประทานอาหารข้างสนามบอลก่อนที่หนึ่งในนั้นจะลั่นไกกราดยิงใส่คนที่มาชมฟุตบอลสร้างความ แตกตื่นตกใจให้คนที่อยู่ในงานพากันแตกคือวิ่งเพ่นหนีไปคนละทิศละทางยังโชคดีที่ไม่ได้โดนกระสุนนี้ก็ไม่ได้โดนใครเลยคนร้ายก็ วิ่งกลับไปขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไปตำรวจก็วิทยุสกัดจับในช่วงแรกนี้ก็คือยังไม่พบวี่แวว เบื้องต้นก็ทราบว่าสาเหตุเป็นเรื่องความบาดหมางระหว่างแรงงานชาวเขมร2กลุ่มที่ทำงานอยู่ตลาดใหญ่2แห่งในปทุมธานีคือตลาดไทยกับตลาดสี่มุมเมืองตำรวจได้เชิญตัวกลุ่มนักฟุตบอลที่ใส่ชุดเดียวกัน ชุดเดียวกับมือปืนไปสอบปากคำที่โรงพักเพื่อหาเบาะแสกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุด้านนายธานัทธนสถิตพรอายุ38ปีผู้จัดการสนามกล่าวว่าวันนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลของแรงงานเขมรล้วนๆไม่มีคนไทยหรือชาติอื่น ที่สนามก็ได้รับการติดต่อให้จัดแข่งขันมาต่อเนื่องเป็นระยะเวลา2ปีแล้วก่อนหน้านี้จัดมาหลายสิบครั้งไม่เคยมีปัญหาเท่าที่เห็นเหตุการณ์คนที่ก่อเหตุเป็นคนนอกไม่ใช่คนที่มาแข่งฟุตบอลเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลน่าจะมีการกระทบกระทั่งหรือมีเหตุเกิดมาจากด้านนอกมาก่อนก็อาจเป็นคนในตลาดนะครับแต่ว่ากระทบกระทั่งกันด้านนอกไม่ใช่เกิดจากเกมกีฬาที่สนามติดป้ายกฎกติกาการแข่งขันไว้ชัดเจนและได้รับการสนับสนุนจากตำรวจสภ.ภูคตเฝ้าระวังป้องกันเหตุรุนแรงเป็นอย่างดีอีกทั้งทางสนามก็พยายามคุมเข้มมาตลอดก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาก่อนคนกัมพูชามาจัดคือคนเขมรมาจัดแข่งขันฟุตบอลที่สนามก็ไม่เคยทะเลาะกันเหตุการณ์นี้หลายคนตกใจมากเพราะไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร และตอนนี้คือตำรวจก็ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับก็คือมีนายเฮงแล้วก็นายด้วงซึ่งเป็นชาวกัมพูชาหรือชาวเขมรก็ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปต้องติดตามนะครับว่าเป็นยังไงก็คือเขาไปมีเรื่องกันมาจากข้างนอกซึ่งไม่ทราบว่าคนตลาดไหนแล้วก็มาทำตัวเป็นแบบว่าแต่งชุดนักฟุตบอลแล้วก็มาก่อเหตุในสนามกีฬาในสนามฟุตซอลในสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวกันไปก็อย่างที่บอกว่ามาแล้วก็มาก่อความวุ่นวายถึงแม้ว่า คนเขมรที่เป็นแรงงานที่มาแข่งเนี่ยก็อาจจะไม่รู้เรื่องแต่ว่าก็ต้องบอกว่าก็เป็นมูลเหตุแหละเพราะว่าถ้าไม่มีเลยก็คงจะไม่มาก่อเหตุกันรวมตัวทีไรก็ก่อเหตุทุกทีนะครับก็คือมันทำให้แรงงานเขมรที่ดีๆเนี่ยก็โดนมองในทางที่ไม่ดีไปด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ